ก็ขอเจริญพรทุกท่าน สำหรับผู้ที่ชอบหาวันดีเดือนปีเดือนดีปีดี ก็อยากจะบอกว่า วันก็ดี เดือนก็ดีปีก็ดี เขาดีของเขาอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะทำดีหรือยัง ถ้าวันนี้เราทำดีวันนี้ก็เป็นวันดีของเรา การทำดีก็ทำง่ายๆ ก็ทำตั้งแต่เริ่มการดูแลพระในบ้านก็คือพ่อแม่ ทำบุญใส่บาตร ให้ทานแก่คนยากไร้ นี่ก็เป็นความดี ก็จะเป็นวันที่ดีของเราที่สุด ถามว่าวันไหนเป็นวันมงคลที่สุด วันที่เรารู้ว่าเราตื่นมาแล้วยังมีลมหายใจอยู่นั่นแหละ วันนั้นเป็นวันที่เป็นมงคลกับเรา แล้วเมื่อวันที่เป็นมงคลมาสู่เรา เราก็ทำวันนั้นให้ดีขึ้นไปอีก ก็คือด้วยการทำดีอย่างที่กล่าวไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่ต้องวิ่งหาวันไหนดีวันไหนไม่ดี วันดีทุกวัน ปีดีทุกปี เดือนดีทุกเดือน ไม่มีวันไหนไม่ดี วันไหนที่ไม่ดีก็คือวันที่เราไม่ได้หายใจนะ วันที่ไม่ดีสำหรับเรา เพราะว่าหมดโอกาสได้สร้างคุณงามความดี ก็ขอเจริญพร